สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับร้านนิรันดร์คาร์โปรเจกต์นะครับ วันนี้เรามาส่งงานชุดเครื่องเสียง All New D-Max 2023 นะครับ 4 ประตูนะครับ ย้ำนะครับ รถ 4 ประตูนะครับ กับชุดโปรโมชั่นของทางร้านตู้ไฟเบอร์ 25,000 บาทนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ 25,000 บาทมีอะไรบ้างนะครับ
ก็ยังน้อยใจ
มี1 ปี
อยู่ใกล้จนชิดไม่อยากได้ยินคำว่า
1 ตัว 2 power ขับกลาง 1 ตัว
ไกล
แล้วก็ power ขับ sub 1 ตัวดอก
ขอร้องอย่าทำร้ายใจ
sub 1 คู่ ตู้
ด้วยการอยู่ไกลห่างกัน
1 ใบแล้วก็ ดอกลำโพง เสียงกลาง 2 คู่ แหลม 2 คู่นะครับ
แค่
กับชุดโปรโมชั่น
สิ่งใดนะที่ก่อนเคยมา
25,000 บาทนะครับ กับชุดเครื่องเสียง D-Max
หนัก
All New 4 ประตูนะครับ
หนา จนเธอไร้ความเชื่อมั่น เจ็บจนเหลืออด ก็โปรดได้แต่อย่านาน เพราะใจที่ทรมาน คอยนานจะผ่านสิ้นลม
นี่นะครับ ตู้ไฟเบอร์ของเราไม่มีการขยับเบาะนะครับ นี่นะครับ เป็นไงครับ ดอก sub ของเรานะครับ1คู่ ตู้1ใบนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจนะครับ ก็ inbox มาเลยนะครับ กับชุดเครื่องเสียงโปรโมชั่นที่ทางร้านจัดอยู่นะครับ หรือลูกค้าจะโทรมาก็ได้นะครับ กับ หาซ้อหรือหาเฮียก็ได้นะครับ จะมีโปรโมชั่นให้พิเศษพิเศษเลยครับ ก็ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ไกล ห่างกันครั้งใด หัวใจ ไม่เคยว่างงาน เพราะว่าคิดถึงเธอทุกวัน เป็นคนสำคัญที่ฝันอยากเจอ คิดถึงเสมอเพียงเจอคนหน้าคล้ายๆฟังคนพูดเรื่องใด หัวใจก็แปลเป็นเธอ นับแม้เศษนาทีคอยวันที่กลับมาเจอ ไม่เห็นก็ห่วงเสมอ ถามถึงเธอในใจอย่างเหงา เปิดดูหรือยังข้อความมือถือส่งไป เสื้อยืดของขวัญปีใหม่ ลองใส่ดูบ้างหรือเปล่า ห่วงตัวเองบ้างนะ งานหนักก็พักสักครั้งวันใดที่ใจสุขเหงา ฝากดาวบอกว่าคิดถึง ไกล ห่างกันลับตา มองฟ้า เฝ้าคอยรำพึง อยากฝากคำของใจคำหนึ่ง ส่งความคิดถึง จากใจ ไปเจอ